วันนี้บทความใหม่นะครับ เป็นบทความเดือนธันวานะครับ เอ่อเข้าใจว่าเป็นคอลัมน์อีกเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันสั้นมันสองหน้าเองนะครับ เป็นคอลัมน์เรื่อง เอช วี เอ ซี Application ก็คือการใช้งานระบบปรับอากาศนะครับ เอ่อ เขาตั้งชื่อบทความเขาว่า Understanding Three Generations of DOAU นะครับ DOAU DOAS เหมือนกันนะครับ หรือบางทีก็เรียกว่า โอ เอ ยู อย่างเงี้ยเหมือนกันนะครับ มาจากคำนี้นะครับ Dedicated Outdoor Air System นะครับ Dedicate แปลว่า อุทิศให้นะครับ Outdoor Air คืออากาศภายนอก System ระบบ อันนี้ก็คือระบบที่ อุทิศให้กับอากาศภายนอก อย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นตัว U ก็คือก็เปลี่ยนคำว่า system เป็น unit นะครับ ชื่อคอลัมน์ก็เป็นอันนี้เปล่านะ evolving evolving technology ก็คือ เป็นเทคโนโลยีที่กำลัง พัฒนาขึ้นมา อะไรแบบนี้นะกำลังมาแรงกำลังพัฒนาอย่างนี้นะครับ ถ้าคุณเล่นเกมอ่ะมันก็คือตัวเดียวกับคำว่า evo นี่แหละ เวลาคุณเล่นเกมใช่ไหมสะสมเวลเสร็จปุ๊บ ถ้าเกิดมันถึงเวลสูงสุดคุณก็สามารถ evolve คือเปลี่ยนเป็น เป็นตัวที่มันเก่งขึ้นน่ะนะครับ ก็เนี่ยมาจากคำนี้แหละ evolve evo evolve นะครับเป็นคำนามก็ evolution ก็หมายถึงการ พัฒนาการวิวัฒนาการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ เพื่อที่จะให้นึกภาพ DOAU ออกนะ ผมก็พาไปดูไอ้รูปเดิมอีกนะ ก็คือ ใน Standard หกสิบสองจุดหนึ่ง นะครับ คือเราพูดถึงฝั่งที่เป็น Air Side System อ่ะ ฝั่งที่เป็นด้านอากาศ ยังไงก็ต้องนึกถึงรูปนี้นะครับ อันนี้คือฝั่ง Air System นะครับ Air Side System หรือว่าจะเรียกทั้งก้อนนี้ว่าเป็นฝั่ง Secondary ก็ได้นะครับ ส่วนฝั่งที่เป็น Primary ก็คือพวก Chiller Boiler อะไรที่มันอยู่ตรง ห้องเครื่องส่วนกลางนะครับ แล้วมันก็จะจ่ายลมร้อนลมเอ้ยน้ำร้อนน้ำเย็นอะไรเงี้ยมาเข้าที่ เนี่ยมาเข้าที่คอยในนี้นะครับ ไล่เร็วๆนะครับ เส้นทางก็คือมี outdoor air เข้ามานะครับ วิ่งมารวมตัวกับ recirculated air ใช่ไหมครับ ผ่าน recirculating air recirculated air นะครับ ก็กลายเป็น supply air นะ แล้วก็วิ่งเข้า พื้นที่หรือว่าวิ่งเข้าห้องปรับอากาศเราเอ่อเข้าอาคารเรานะครับ มันก็ไปรับ load รับอะไรจากในนี้มานะครับ แล้วก็ออกมาเป็น return air return air แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะ recirculate กลับไปนะครับ เพราะว่ามันยังเย็นยังสะอาดอยู่นะครับ ก็เรื่องอะไรจะทิ้งไปทั้งหมด แล้วก็เอาอากาศข้างนอกเข้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล่ะใช่ไหมมันก็จะได้ประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็บางส่วนก็จะ exhaust ทิ้งไปนะครับ นี้ปริมาณอากาศเติมตรงนี้ก็ก็มาจากอันนี้แหละ มาจาก ASHRAE Standard หกสิบสองจุดหนึ่ง อันนี้แหละนะ มันจะเป็นตัวบอกว่าตรงนี้จะต้องเติมเข้ามาเท่าไหร่ ที่คราวที่แล้วเราคุยกันว่าถ้าเป็นวิธีเอ่อ prescriptive หรือว่า ventilation rate ก็คือเปิดตาราง มันก็จะบอกเลยว่าอ๋อพื้นที่ตรงนี้นะ เป็นห้องเรียน เป็นห้องผ่าตัด เป็นห้องพักในโรงแรมอะไรเงี้ยนะครับ ต้องเติมอากาศตรงนี้เข้ามากี่ ซี เอฟ เอ็ม ต่อตารางเมตร ซี เอฟ กี่ ซี เอฟ เอ็ม ต่อคนอย่างเงี้ยนะครับอ่ะทีนี้แล้วไอ้ไอ้ตัวเนี้ยเวลามันเอาอากาศภายนอกกับอากาศ recirculated air มาผสมกันแล้วอ่ะมันถึงจะค่อยไปผ่านตัวฟิลเตอร์แล้วก็ผ่านชุดคอยร้อนคอยเย็นเพื่อปรับสภาพอากาศ ในนี้อาจจะมีการปรับชื้นแห้งด้วยนะครับ รวมๆแล้วบางทีตรงนี้มันก็จะเป็นตู้เดียวกันหมดเลยก็มีนะครับ หรือบางทีมันก็ส่งไป แล้วก็ตรงห้องเรามันก็จะมีไอ้สิ่งที่เรียกว่า วี เอ วี box ที่เราเคยเห็นเรื่อยๆในบทความเนี่ย ก็จะเป็นตัวคุมปริมาณอากาศที่เข้าห้องนั้นๆอย่างเงี้ยครับ อะไรแบบนี้นะ เสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเรียกว่าเป็น เอ เอช ยู ถ้าเกิดมันอยู่ในที่เดียว ถ้ามันอยู่ในตู้เดียวกัน ตรงนี้ก็จะเรียกว่าเป็น เอ เอช ยู หรือว่า Air Handling Unit นะครับ อาจจะเป็นหนึ่งตัวต่อหนึ่งชั้นอะไรเงี้ย หรือว่าหนึ่งตัวเอ่อหรือว่าสองตัวต่อหนึ่งชั้นอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าถ้าเป็นห้างพวก Lotus Big C อย่างเงี้ย เอ เอช ยู ก็จะไปอยู่ตรงท้ายห้าง ที่เราเห็นมันเดินท่อลมยาวๆวิ่งมาจากหลังห้างนะวิ่งมาเป็นแถวๆเลยนะ ก็คือหนึ่งท่อก็คือ เอ เอช ยู หนึ่งตัวที่อยู่ข้างหลังห้างนะครับ ทีนี้ตัวนี้มันจะต้องทำร้อนทำเย็นน่ะให้กับอากาศทั้งก้อนนี้เลย supply air ทั้งก้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราวิเคราะห์ load นะครับ ถ้าเราวิเคราะห์ load เนี่ย อืม load ที่เป็นความชื้นในในห้องเราประมาณสัก แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ จะมาจากอากาศภายนอกตรงนี้นะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยสิบ ยี่สิบ สิบ ยี่สิบ ปีหลังเนี่ยมันก็จะมีระบบที่เขาเรียกว่า outdoor air unit นะครับ หรือว่า DOAS Dedicated Outdoor Air System เนี่ย เพื่อจะ treat นะครับ เพื่อจะเพื่อจะ ปรับสภาพอากาศ เฉพาะส่วนที่เป็น outdoor air เพียงอย่างเดียวก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติในแง่ของความชื้นอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราเอาเอาความชื้นออกจากตรงนี้ได้เยอะมากๆแล้วเนี่ย มันก็จะไม่มาเป็นภาระกับที่นี่ นะครับ แล้วโดยรวมอ่ะมันจะใช้พลังงานน้อยลงนะครับ ก็คือไปหาระบบ โอ เอ ยู ที่มัน ที่มันกำจัดความชื้นได้เจ๋งๆอ่ะนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นระบบกำจัดความชื้นแล้วใช้พวก สารดูดความชื้นเนี่ย พลังงานที่ใช้นะจะน้อยกว่าการใช้คอยเย็น มาดักอากาศให้มันกลั่นตัวเป็นน้ำอ่ะเยอะมากๆนะ คือถ้าเป็นคอยเย็นทั่วๆไปเวลามันกำจัดความชื้นก็คือ เราต้องทำให้มันผิวมันเย็นกว่าจุดน้ำค้าง สิบสี่ องศานะครับ มันก็เป็นเหตุว่าทำไมคอยน้ำยาถึงต้องมีอุณหภูมิ ห้า องศาทำไมคอยน้ำเย็น chiller จะต้องจ่ายมา เจ็ด องศาอะไรเงี้ย เพราะว่าอุณหภูมิมันจะได้ต่ำกว่า สิบสี่ นะแล้วมันก็จะได้ กำจัดความชื้นในอากาศได้นะครับด้วยด้วยการควบแน่นนะครับ คือเรื่องพวกนี้คุณต้องรู้ทั้งหมดนะมันถึงจะเห็นภาพนะครับก็เลยมักจะพูดซ้ำๆให้ฟังบ่อยๆนะครับ ก็ให้เห็นตำแหน่งว่า โอ เอ ยู ก็เล่นตรงนี้นะครับ กำจัดโหลดโดยเฉพาะความชื้นเนี่ย ใน ในอากาศส่วนที่เป็น outdoor air เป็นหลักเลยนะครับ นี่กลับมาที่บทความนะครับ เขาพูดถึงอะไรอะ generation สาม generation ใช่ไหมของไอ้ไอ้ระบบไอ้ไอ้ตัวเครื่องเนี้ยเครื่อง outdoor air unit นะครับ เขากลับมาตรงนี้นะครับเขาบอกว่าไอ้ ดี โอ เอ เอส นะครับก็ มีการพัฒนานะครับมีวิวัฒนาการนะครับอย่างต่อเนื่องนะ ในในเรื่องของอะไรบ้างนะครับในเรื่องของการออกแบบอาคารนะครับ แล้วก็ เรื่องของ การเปลี่ยนแปลงประเภทนะครับของระบบ และอุปกรณ์นะครับ ก็คือมันก็เปลี่ยนมาเรื่อยแหละเนาะทั้งตัว เครื่องตัวอุปกรณ์นะครับแล้วก็การออกแบบอาคารนะครับ หัวใจของ ดี โอ เอ เอส ก็คือ Dedicated Outdoor Air Unit นะครับ อ้าวยังไงวะเนี่ย เอาเพิ่งรู้นะเนี่ยว่า DOAS เนี่ย เป็น ก้อนใหญ่ แล้วก็ DOAU เป็น ส่วนหนึ่งของ DOAS อ่ะเหรอผมนึกว่ามันเป็นคำที่ใช้แทนกันได้ ตลอดเลยนะเนี่ย อ่ะงั้นเดี๋ยวทำความเข้าใจตามมุมมองของคนเขียนก่อนนะครับ คนเขียนเอาลืมคุยเลย คนเขียนชื่อ Arthur D. Hallstrom แต่ว่าเขาเขียนชื่อตัวเองในนี้ว่า Art เวลาเราเห็นคนชื่อ Art หรือ Artie ก็ให้เดาว่าชื่อชื่อเต็มเขาน่าจะเป็น Arthur Arthur เป็นใคร Arthur เป็นวิศวกร ที่มีใบกว เป็น President เป็นประธานบริษัทนี้ อันนี้ก็มาจากชื่อเขาแหละเนี่ย Arthur D. Hallstrom แต่ว่าเขาเขียนย่อเป็น เอ ดี Hall อยู่ในเมืองเครสวิลล์ ฟลอริดาเพราะว่าเขาก็ต้องยุ่งกับอากาศชื้นๆ เยอะหน่อยนะ ฟลอริดาเป็นเมือง ทะเลนะครับ รู้จักไหมเนี่ย East Coast เป็นติ่งติ่งทางขวา ติ่งซ้ายก็จะเป็นพวก แอล เอ แคลิฟอร์เนีย ติ่งขวาก็เป็นฟลอริดานะครับ เป็นฝั่งตะวันตกตะวันออก รู้เรื่องไหมเนี่ย เรียนภูมิศาสตร์แป๊บนึงนะหนึ่งนาที
ไม่ทราบนะครับ
ครับ ทำไมเหรอ
ครับ อ่าครับบอกว่าไม่ไม่ไม่ทราบครับ
เอาจริงอ่ะอ๋อ ได้ได้ รู้กันไปอย่างนี้นะครับ เติมเข้าไปเรื่อยๆ เนี่ย อเมริกาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยสี่เหลี่ยมอย่างนี้เนาะ แล้วก็มุมมุมขวาบนเนี่ยผมมักจะจำว่าเป็นพวกนิวยอร์กอะไรพวกนี้นะอยู่ก้อนๆเนี้ยนะครับ แต่จริงนิวยอร์กอยู่นี่ เอ่อมุมบนนี่จะเป็นพวกรัฐเมนรัฐอะไรแบบนี้นะ เอ่ออยู่ตรงไหนว่านี่รัฐเมนรัฐอะไรนี้นิวแฮมเชียร์อะไรอยู่แถวนี้นะครับ นี่มุมบน มุมซ้ายบนจะเป็นรัฐวอชิงตันอันนี้คือเมืองซีแอตเทิลอยู่นี่ ติ่งซ้ายก็จะเป็นแคลิฟอร์เนียนะครับ ติ่งขวาจะเป็นฟลอริดานี่อยู่นี่นะครับ ซึ่ง มันจะอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตร เส้นศูนย์สูตรอยู่ไหนไม่รู้ เส้นศูนย์สูตรผ่าแถวๆนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเมืองที่แบบอากาศชื้น แล้วก็ไม่ไม่ได้หนาวมากอันนี้นะครับ เนาะอ่ะให้รู้ว่าตำแหน่งมันอยู่ไหน แล้วก็คนนี้น่าจะเชี่ยวชาญเรื่อง การกำจัดความชื้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าอากาศมันชื้นคุณก็จะต้องมีระบบที่ไปเล่นกับ outdoor air unit โดยเฉพาะอ่ะมันก็จะได้แบบในภาพรวมมันจะควบคุม มันจะกำจัดโหลดได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ลดพลังงานได้ เขาบอกทั้งผู้ออกแบบแล้วก็ผู้ใช้งานนะครับ จะต้องเข้าใจหน้าที่ของไอ้เครื่องเนี้ย DOAU เนี่ย เพื่อที่จะได้ใช้พวกมันนะครับ ใช้ระบบพวกนี้นะ อย่างประสบความสำเร็จนะครับ อย่างอย่างดีนะ successfully ในระบบ DOAS โอเคอย่างนี้ต้องผมต้องปรับสมองผมก่อน DOAU เป็น subset ของ DOAS นะครับ หน้าที่ของ DOAU ก็สามารถแบ่งนะครับ split คือแยกนะ split แยกแบบหยาบๆนะครับ roughly ออกมาเป็นสาม gen นะครับ ออกมาเป็นสามรุ่นนะครับ เออเดี๋ยวผมอาจจะต้องอ่านแค่ประมาณหนึ่งหรือสองย่อหน้าขึ้นต้นนี้นะครับ เพราะว่าสองทุ่มครึ่งผมมีนัดประชุม อันนี้เป็นคอลัมน์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเห็นสไตล์การเขียนเขาเป็น เป็นภาษาพูดนะครับ โอ้วันนี้ลืมไอ้นี่เลย วันนี้ลืมชวนอ่านไอ้นี่เลยคำขอลี้ภัยของตำรวจที่ไปออสเตรเลียนะแต่ว่าเดี๋ยว
ใช่ครับผมลืมเตือนเลย
เดี๋ยวคราวหน้าคราวหน้า
ใช่ครับ
เอ่ออ่ะ DOAS นะครับ ก็นิยามว่าอะไรนะครับ define ก็นิยาม นิยามว่าเป็นระบบเอ่ออากาศ ระบบระบายอากาศนะครับ ventilation ที่ทำงานคำว่า run นี่มันหมายถึงทำงานนะแปลว่า operate แปลว่าใช้งานทำงานอะไรอย่างนี้นะ ที่มันทำงานคู่ขนานนะครับ in parallel with อันนี้ก็เป็นสำนวนนะ in parallel with ก็ทำงานคู่ขนานกับอะไรกับระบบ heating and cooling อ๋อเขามองแบบนี้เหรอ เฮ้ย แล้วมันจะต่างกับ DOAU ยังไงวะ คือ DOAS ที่เขาพูดนี่ก็คือพูดว่าเนี่ยมันคือระบบที่เล่นกับ outdoor air อย่างเดียวนะครับ เป็นโดยเฉพาะ แล้วก็ทำงานคู่ขนานไปกับระบบ heating cooling ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ think of it นะครับ ให้คิดถึงมันนะว่าเป็น อ๋อ ก็คือคำนี้คำว่า เอช วี เอ ซี เนี่ยมันคือ heating ventilating and air conditioning เขาบอกว่าให้มองเนี่ยไอ้สามอย่างเนี่ย heating ventilating air conditioning นะให้มองสามอย่างเนี้ยแยกออกมา แยกตัว V ออกมา แยกตัว ventilation ventilating ออกมานะครับ แยกออกมาจาก heating กับ air conditioning ตัว DOAS เนี่ยมักจะนะครับ often ก็คือบ่อยๆ ใช่ไหมมักจะเรียก มักจะถูกเรียกว่าเป็น primary system แล้วก็ฝั่ง heating and cooling เรียกว่าเป็น secondary system โอ้โห นี่คนละนิยามกับผมเลยว่ะเฮ้อ คนละ sense กับที่ผมอธิบายคุณเมื่อกี้ คือ primary นี่หมายถึงนู่น central central plant นะครับ เอาเอาที่ชาวบ้านเขาพูดกันนะ คือ primary นี่คือ central plant ก็คือห้องเครื่องที่มี chiller boiler cooling tower ติดตั้งอยู่พวกนั้น chiller ก็จ่ายน้ำเย็นมานะครับ chiller ก็จะจ่ายน้ำเย็นมาที่นี่ ที่คอยเย็นในนี้ boiler ก็จะจ่ายน้ำร้อนหรือว่าไอน้ำอ่ะมาที่คอยร้อนในนี้นะครับ เอ่อไอตัว chiller boiler พวกนั้นนะเราจะเรียกว่าเป็น plant หรือว่าเป็น primary system นะครับ ส่วนอะไรก็ตามที่เล่นกับออากาศที่จะจ่ายเข้าพื้นที่เนี่ย เราจะเรียกว่าเป็น secondary หมดนะครับ ในความเข้าใจผมคือทั้งพวงเนี่ยคือ secondary แต่นี่นิยามของบทความนี้ก็คืออีเนี่ย secondary อันนี้คือ primary คนละนิยามเลย DOAU กับ DOAS ก็คนละนิยามกับที่ผมเข้าใจอีกนะครับงั้นก็เราอ่านบทความเขาอยู่นะ เราก็ต้องปรับสมองตามเขาก่อนนะ เขามองว่า DOAS คือภาพใหญ่ แล้วก็ DOAU เป็นส่วนหนึ่งของ DOAS บทความนี้เขามองว่าตัว heating cooling coil เป็น secondary system แล้วเขามองว่าระบบที่เล่นกับ outdoor air เนี่ย เรียกว่าเป็น primary system นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านถึงตรงนี้นะ DOAS นะครับ อันนี้ก็คือหน่วยหรือว่าหน่วยคือตัวเครื่องนะที่สามารถ เอาใหม่ DOAS นะ ถูก supply ถูกจ่ายอะถูกจ่ายจ่ายลมอะไรเงี้ยนะ ถูกจ่ายลมโดยหน่วยที่เรียกว่า DOAU นะครับ ที่ถูกแปะป้ายนะ label ก็คือฉลากใช่ไหมคือป้าย ที่ถูกแปะป้ายเรียกว่า DOAU ฮ่าอะไรวะเนี่ย อันนี้ไม่ get ผมมองว่ามันคือสิ่งเดียวกันนะแต่นี่เขามองแยกกัน System อาจจะเป็นระบบใหญ่ที่ประกอบด้วยอุปกรณ์หลายตัว แล้วก็เขาเรียก DOAU ว่าเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ภายในระบบ DOAS นะครับ เขาบอกว่ามีการแบ่งกลุ่มนะครับ grouping เป็นสามกลุ่มใหญ่ ๆ นะครับ เป็น major grouping อ่ะก็เป็นสามกลุ่มใหญ่ๆ หรือว่าเป็นสามรุ่นนะครับสาม gen นะครับ D O การเลือก DOAU ก็จะเป็นตัวบ่งชี้นะครับ determine ก็คือบ่งชี้ว่าระบบ DOAS เนี่ยจะทำงานอย่างไรนะครับ อ่าหวังว่าอ่านบทความนี้แล้วผมจะแยก D O A U กับ D O A S ออกนะเนี่ยคำว่า operate คำนี้กับคำว่า run ตรงนี้คือสิ่งเดียวกันนะครับ ก็คือการเดินเครื่องนะย่อหน้าสุดท้ายนะครับ the term term ในที่นี้หมายถึงคำนะครับคำว่า D O A S เนี่ยนะเทอมนี้นะก็ปรากฏครั้งแรกในบทความนะครับ literature คือบทความของ ASHRAE ในช่วงระหว่างทศวรรษที่ เก้าสิบ นะครับ D O A S ก็มา mature นะครับเอ่อก็คือมาเรียกว่า mature นี่หมายถึง ถ้าใช้กับคนอะ mature ก็คือหมายถึงคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่อะนะ mature เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความคิดรอบคอบเป็นผู้ใหญ่ไม่ไม่พูดแบบไม่มีวุฒิภาวะเออ mature อาจจะใช้คำว่าวุฒิภาวะ พอดีกำลังนึกถึง พอดีขากลับเพิ่งฟังข่าวนายกมานายกแม่งเป็นคนแบบไม่ mature เลยอะไปเปิดงานของพระของอะไรก็ไม่รู้ก็ไปบ่นปัญหาของตัวเองในงานนั้นอ่ะเออบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยเรียกว่าไม่ mature ภาษาอังกฤษจะเรียก im immature ใส่ im ไปข้างหน้าก็เป็นปฏิเสธนะครับ mature แปลว่ามีวุฒิภาวะเป็นผู้ใหญ่นะครับ immature ก็ ก็ไม่มีวุฒิภาวะแต่อันนี้ก็คือเหมือนกับว่า ก็เริ่มปรากฏครั้งแรกในช่วงกลางกลางทศวรรษที่ เก้าสิบ ใช่ไหมแล้วก็ has since mature ก็คือตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเทคโนโลยีนี้ก็คือเป็นที่แพร่หลายอะ mature ก็คือแบบนะเป็นที่แพร่หลายใช้กันเยอะนะครับเนี่ยเป็น popular นะครับเป็น popular system นะครับโอเคไหมต้องต้องหยุดตรงนี้แล้วแหละเดี๋ยวต้องไปประชุมต่อ